เออแล้วอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอาไอ้เหี้ยเล่นกันแล้วเหรอใจเย็นไอ้หนุ่มผมมาแล้ว จริงแม่งเลย ยิวก่อน <laughs> ไอ้สัตว์มาถึงมึงก็ลุยกันเลยละ มาห้ามึงมา อืมไม่โดนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม มามึงมามึงมา เอ้ยไม่โดน ไอ้เวน โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อน โอ้โอ้ขอบใจ medic ลุยทุกคนลุยลุยยังไม่หยุดยั้งอือ ลุย ลุยเข้าไปไอ้สัตว์ลุย แม่งเมื่อไหร่จะตายสักที ไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะตาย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 ทีตายที มึงไม่ตายสักทีวะ อืม เออ ไปเหมือนกูจะอยู่คนเดียวแล้วอ่ะทำไมวะมึงมาดิมาดิเฮฟวี่เหรอไอ้สัตว์อืมไอ้เหี้ยไม่โดน อืมไม่โดนอีกแล้ว อืมโดนอยู่ ไม่โดน ไอ้สัตว์ ตายเออสักทีเหอะไอ้เหี้ย หมอตามมา จะพาไปลุย อืมเฮ้ยไม่โดนไม่โดน อืมไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยมันเยอะมันเยอะจัง มาดิ มึงมาเออเออเหี้ยกระสุนหมด กระสุนหมดใจเย็น เก็บกระสุนก่อนอ่ามึงมากูพร้อมลุยกูนี่พร้อมสุดๆแต่บอกให้เลยอืม ยังไงวะ กูมึงยังไงวะเว้ย พวกมึงยังไง <laughs> อะไรของพวกมึงอืม เฮ้ยมาไงวะเฮ้ยมันมาไง เดี๋ยวมึงเจอฮันโซไอ้สัตว์อืมอืมฮันโซ รู้จักไหม ฮันโซไอ้สัตว์แม่งไม่โดนหัววะ อืมอืมโดนโดนโดน เอ้ยร้อนร้อน เอ้ยเลือดเลือดเลือด เลือดเฮ้ยเลือดมาสิเฮียแกเสียง <coughs> เสียงก็เป็นไรวะเนี่ย อืมโดนไอ้สัตว์ เอ้ยไม่โดนวะ เอ้ยไม่โดน <laughs> ไอ้สัตว์อย่างใกล้เลยทำไมไม่โดนเฮ้ยทุกคนเวลาเหลือไม่มากแล้วเราต้องรีบชนะศึกครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้ลุยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่งมีป้อม ปืนอ้าตายตายแล้วตายแล้วทรีแล้วทรู วัน เออเวทแท้ ไม่ต้องไปก็ได้เฮ้ยหรือจะไปหรือยังไงเฮ้ยเหมือนทุกคนจะดันได้งั้นเราเราต้องไปช่วยแล้วเร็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 วไอ้เครื่องวาร์ปเร็วเร็ว เราต้องไปช่วย เราต้องหนี เราต้องหนี จากที่เราใช้ธนูแล้วเปลี่ยนมาใช้ sniper ดีกว่า <laughs> ใจเย็นทุกคนใจเย็นเอ้ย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 ขอเล่งก่อนขอเล่งก่อนขอเล่งก่อน มึงหายเมื่อไหร่นะมึงโดนเฮฟวี่ไอ้ไอ้เชี่ยมึงไปได้ ไอ้เชี่ย ไอ้ไม่โดนได้ไงวะยังไงวะเอ้ยไม่โดนได้ไงวะโอ้โหไม่แม่นเลยไม่แม่น โดนหัวแน่นอนเมื่อกี้ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ มาไหมมาไหม เหมือนไม่มาว่ะ หึ ว่าใช่ อือ <laughs> เรียบร้อยไอเวน เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณคุณ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระวังสปายนะเพื่อนๆเพราะกูเพิ่งโดนไป อืมอืม ไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้ไม่ได้การละ ไปกับเพื่อนๆดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่น่ารอด อ๋ออ๋อเออกูกูกูไม่น่ารอดเลยอ่ะกูอยู่ตรงไหนกูก็ไม่น่ารอดทั้งนั้นอ่ะนี่นี่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ ไอ้ส้นตีน เดี๋ยว อืมไอ้สัตว์ อะไรของมึงเนี่ย อือโดนโดนไอ้สัตว์โดน ไอ้ ไอ้ควายโดนกู โดนกูอีกทีนึงไอ้สัตว์อืมป้อมปืนมึงเหรอป้อมปืนมึงเหรออันนี้ป้อมปืนมึงใช่ไหมฮะ ในที่สุดกูก็กลับมาแล้ว อืมโดนกูไอ้เวรบรรลัยมาอีกไหมตรงนี้มามันมาตรงนี้เหมือนจะเห็นหัว เรียบร้อยกูขอหัวล้อมึงทีนึง <laughs> ตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนจะยิงได้ใช่ปะตรงนี้เหมือนจะยิงได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันเกิดมาก่อน เรียบร้อยไอสัตว์หัวล้อไปที <laughs> มึงวางผิดซะแล้ว Engineer กูว่ามึงวางผิดว่ะ ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดน ไอ้ไอ้เหี้ยนี่รู้แล้วไอ้เหี้ยนี่รู้ไอ้เหี้ยนี่รู้รู้เหรอมึงมึงรู้เหรออย่ารู้เยอะไอ้สัตว์มึงอย่ารู้เยอะ เอาสวัสดีครับ โอ้ถ่ายรูปซะด้วย เอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงอย่าโผล่มาสิ กูตกใจ ไอสัตว์ ทักทายหน่อยเออทักทาย เฮ้ยเอาสวัสดีครับพี่โอ้ เรามาประจำตำแหน่งตรงไหนดีวะตรงไหนดีเฮ้ยตรงนี้ก็น่าสนใจเออ <laughs> ตรงนี้พอมันมาใช่ไหมมาตรงนี้เราก็สามารถยิงตรงนี้ได้ หรือเราแอบมาตรงนี้ยิงมันได้นี่ อะไรขึ้นเต่าวะเนี่ย โอ้โดนอีนี่โดนกู อยู่นิ่งๆกับมึงโดนกู โดนกู <laughs> ไอสัตว์อยู่นิ่งๆก็โดนไปสิมานี่มึงออกมามึงก็โดนนะเอ้า อะไรของมึงอะไรของมึงฮะ ไม่ต้อง engineer ไม่ต้องเลยพวกมึงอ่ะไม่ต้องถึงทีกูแล้วไอสัตว์กูขอดักพวกมึงบ้าง ดักกูจังเลยนะพวกมึงอ่ะดักกูจังเลยนะพวกมึงอ่ะฮะ อืมอะไร ไม่ต้องไม่ต้องมาโอ้โหไอ้ทีนี้แม่งถึงขั้น สร้างป้อมปืนกันตรงนี้โผล่มาอีกไหมโผล่มาอีกไหมล่ะ โผล่มาอีกไหมล่ะ ไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย โลนไปนิดนึง อะไรของมึงแม่งมีเดลิงเกอร์แน่ๆไอ้ตัวเมื่อกี้ อืม ไอ้เชี่ยไม่โดน ใครใครยิงกูไอ้สัตว์ เอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยแม่งกูสายอยู่นิ่งแล้วทำไมกูยิงไม่โดนเอาเรียบร้อยกูโดนอ้าวโบกมือ bye bye เออไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไอ้เหี้ยมึงอยู่กันเยอะจัง เฮ้ยไอ้ไอ้เวรนี่ กูลุยเองกูไปเองเว้ย ไหนไอ้สัตว์มึงมา นั่นไงไอ้สัตว์มึงมึง มึง มึงมึงกูตาย ใช่ใช่กูกูว่าการโดดแปลกๆแน่ หมอ หมอ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ อย่า อย่า ไอ้เดี๋ยวไอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไง ตรงนี้เหมือนเหมือนแม่งจะไม่มากันว่ะ เอ้ยโอ้โหหมอของจริงไอ้เหี้ยใจหายเลย ยังเหมือนมันจะไม่มาว่ะเอามานี่ว่ะโธ่นึกว่าไม่มาซะแล้ว เฮ้ยอะไรเอานั่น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 ไอ้สัตว์มัวงดเดือไปไหนล่ะอันแน่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่มันใช้นาฬิกาที่แบบถ้าอยู่เฉยๆมันจะหายตัวไอ้เหี้ยมานี่ ไอ้เหี้ยไม่เก็บเลือดแล้วไอ้สัตว์ไปไหนวะนี่เหรอไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน ห่วยเอ้ย ไอ้เวนมึงจะให้กูวิ่งไล่จับมึงหรือไง หมออ่ะอันนี้หมอจริง กูว่าไม่ใช่กูว่ามึงไม่ใช่แล้วแหละมึงมานี่ดิ อืม ใช่ไหม กูว่าแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้วไอ้สัตว์ แม่ง อะไรอะไรอะไร อะไรสัตว์ ไว้อะไรให้เลย อืม อืมโดนกูไอ้ควาย โอ้ย
Ends in thirty seconds.
เฮ้ย ไอ้แม่งเอ้ย จะชนะแล้วจะชนะแล้วทุกคนจะชนะแล้ว อดทนนิดหน่อย อดทนนิดหน่อยอดทนนิดหน่อยไอ้สัตว์อดทนอีกนิดหน่อย จะชนะแล้วว่ะ จะชนะแล้วว่ะเรียบร้อย เฮ้ยไอ้เวน อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดนะ นั่นแน่อะไรของมึง อะไรของมึงเออ แม่มันต้องอย่างนี้